อย่าเขินเด้ น่ะเขินน่ะ อ่ะขอหอมเนี่ยเด้อ หอมอีหลีเว้ย
คอยเสียเปรียบนะนี่ ขอบคุณครับ
อาด
ปาดอีหยัง
คือประสวนลิ้นรถล่ะ
โอ้ย
โอ้ยไอ้
ผ้ากะทิผ้ากะทิผ้าอยู่
โพดโพ
เอาให้แม่เบิ้งเป็นบุญตาเจ้าฝัน
ด ไปยังแม่
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
เจ้ากระได
เจ้าบ่อยากหอมก่อยเต็มแม่
พูดมึงไม่ยังโยกโกนะเพียงนั่น
เออใครอยู่ว่าแม่นาฝนเนาะ
พูดไปหยัง
คันแม่นาฝนกะทิฟ้าเหลี่ยมผ้า
ตกลงสุดสิหอมกันนี่สิหอมไม่โยโกะ
เอาสีซาโอลีแฟนสูจักบาท
ฮะ
บ่มี
คันมุสูเอากันผู้ใดสีเอาก่อน
บ่มีบ่มี มีแต่ทวิตเตอร์
แต่แต่กูเห็นตารางกูกัน
โอ้ยหนอเจ้ามาพี่
นี่หยังเจ้าเจ้า
คู่จิ้มคู่จิ้มครับ
เจ้าฟิน
สมัยนี้เขามักจังซี่ดิ
เออ
เขามักแบบนี้มักให้ผู้ใส่หอมกันจูบกัน
เอ้ยเมียนคนมากินกัน ได้แล้วคู่จิ้นคู่ไหม
ผู้ไหน
เจ้าครับมึงอีนี่
มุดเจ้าหอมกันมึงดู
อย่ามามึงอย่ามาเอาขี้เรื่องไรกูขี้เดียดเทกระเทย
เอาละเอาละเอาละ ฝากกู้จิ้นนะครับผมฝากไว้ด้วยครับรายงานตัวครับ
สวัสดีครับโด้งณัฐภพหมอลำขวัญใจแฟนๆครับ
ลูกไส้เก่าข่อยเลย
สวัสดีครับผมน้องเติ้ลสิทธิกรขวัญใจแฟนๆครับ
อ่าสวดสวดครับพี่น้องครับกดหัวใจรัวๆครับ
เต้าเติ้ลกับเต้าโด
เออ
แต่ว่าพี่น้องว่าหนาคือกันว่าสั้น
คือกันยุติ
เออ
แต่ว่าพี่น้องว่าร้องเพลงบางอันเห็นบ่ชัด
บ่ชัดอหย่างบ่ชัด
จูบไม่
หอมหรือจูบ
จูบจูบหอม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 
โอ้ยอย่าว่า
เอาเอาจังสี่ครับมันจูบเหลือตนแฟนคลับแฟนเพลง
ครับผม
การเป็นคู่จิ้นต้องมีหยังต้อง featuring กันไปว่าต้องให้เพื่อนเห็นรูปประทับน้ำถ้ำ
เออ
เอาซีสาขาตูมนี่กูสองร้อยกูใส่มึงพูละร้อยสวนลิ้นกูเบิ้งนะ
เสียเปรียบยับไป
โอ้ยเนาะ
ขอขออนุญาต
แม่ก็บอกไปทั่ว ครับผม
หนึ่งครั้ง
ครับ
ให้ให้ผมหอมเนาะ
อีหยังหนึ่งครั้ง
ฮะ
อีหยังหนึ่งครั้ง อืมมั่ว
แคปแคปหน้าจอเลยนะ
แคปนะครับ
อันหอมนะหอมได้อยู่ครับแต่ว่าอันจูบสิไปจูบสองคน
บอบเอ้ยเห็นหมอเมีย
ภูมิไหนบอกกูแน่น่ะ
เจ้าจะไปตามแจ้ว
เอา หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ย
นี่ล่ะ
ยอมแพ้
โอ้ยกูคนชิงลูก
เติ้ลเติ้ลยอมแพ้บ่
บ่แล้ว
เอ้าเอาขึ้นตัวละ
เอาเลย
ยันเสียเปรียบเนาะ
หนึ่ง
เอาเลย
เอาเลย
สองสามเอา
สวนเลยสวนเลย
พ่อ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 โอ้ย
กูเมื่อยนี่ล่ะเพิ่นว่าน้ำสิเกิดท่วมฟ้าป่าสิแลนกินดาวซุ้มหัวโปกแตกสาวสิกินกันเบิดเที่ยง
ไอ้บอกปะตัวเจ้ากระได
หาว่าไปทั่วที่
ฝากฝากไว้ด้วยนะครับคู่จิ้มของทีมงานขวัญใจเป็นแฟนนะครับกับสองศิลปินหนุ่มนะครับผมฝากผลงานเด้อใน อี พี นี้หรือว่า อี พี ต่อๆไปแล้วกันฤดูกาลนี้สังกัดหมอลำขวัญใจเป็นแฟนสองหนุ่มนี้เสียแตงโตมาลำสู่พี่สู่น้องฟัง ผู้ใดสิแตงเป็นยิ่งผู้ใดสิแตงเป็นชาย
กูงงกับหัวหน้าเนาะจะก้อนเทียนแมงยัง
เออพระเฮ็ดไปทัวอีหลีเด้แม่
ทั่วทีบทั่วแดนอยากดังบ่
อยากดังอยู่
จังไหน
มึงบ่ต้องใส่อหย่างเลยล่ะนะเขาสิน้ำจัง
เฮ็ดไหน
คนสิตื่น
กัดครับผม
ครับ
เอาเอาไว้ซ้ำนี่ครับสวดๆครับพี่น้องครับกดหัวใจรัวๆครับให้น้องซาลาสองหนุ่มไปแต่งตัวมาล่ำนะครับสองสองกิมเด้อ
หูแล้ว
คู่จิ้นคู่
หูแล้วว่านึงกูให้จูบกันมันจูบบ่ได้เพราะหยัง
ไปยัง
เป็นหยัง
หูดังมันโด่งมันต่ำกัน
เขาหอมกันวันแล้วก็เลยหึงคืนไหม
โอ๊ยอ้วนอ้วนเย็นเย็นจะสิหามีรัก
เอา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 จังสี่ทีมงานศิลปินตลกขึ้นมารายงานตัวกับพี่กับน้องก่อนสิพ่อศิลปินต่อไปเอาผู้แรก
ยายไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า
ยายเฉิน
ไล่ไล่ไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกร
ครับผม
มื้อนี้เขาแต่งตัวเป็นหมอลำไอดอลเบิดทุกคนได้นี่
ที่
หมอลำย้อนยุค
เออบ่งบอกถึงว่าวัฒนธรรมหมอลำคันโควิดมาอีกนี่กูยันบ่มีหมอลำอยู่เขาต้องเฝ้าซิงลำสะกอนผู้ใดได้ลงกรุงเทพก่อนอีนั่นสนะเลิศ
แมน
ค่ะ
แม่เขาแต่งหมอลำติมื้อนี้
เมื่อกูเต้นเป็นกะลีที่พาไหมป่ะ
เอาเอาจังสี่สิมีคอนเซปต์แต่ละท่าน
อืม
สิมีหัวใจศิลปินแต่ละคน
ว่าวเรียงของดีเมืองอีสาน
เออครับผม
อีสานบ้านเฮานี่มีดีหลายอย่าง
แมนครับ
แมน
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมพวกหมอร้องหมอลำต่างๆนี่ดีจะได้คนอีสาน
เออ
เออสูกับว่าได้นัดกูเนาะกู
คนอีสาน
มาอยู่กูนั่งคนละหมองกับสูกูก็หูจัก
เออมันเอา
น้ำใจนี่สุดยอดเนี่ยคนอีสาน
แมนครับถือว่าหักกันเพียงกันคนอีสานนำหนึ่งใจเดียวอย่าเฝ้าหัวมันอย่าโยกกี่เจ้า
จังสิเราวงไหนกันมีกระเทยหลายตลกผู้ชายจะบ่ได้เกิด วงไหนผู้ชายตลกหลายกระเทยกันเป็นขี้ไปตัว
เออเอายายเจะฝากผู้แรกมัว
จะเป็นผู้ใด
จะเป็นผู้ใด
อย่าปอบไม่ไงหันได้กูตบอ่ะดิ
คือบ้านผีปอบอยู่
ยายเฉินปกติยายเฉินมาอยู่นี่ซื้อยายไล่
เออ
ขวัญใจแฟนๆค่ะ
สวดไปไปต่อคิวบัดนี้ยับนี้
เอ้าไปหอดพุ่นกูก็สิได้แนะนำตัวอีกตัวปัญญา
เอ้ามานี่
สวัสดีค่ะสาวโยโกศรีสะเกษผู้บอเอ็ดเปียดพุนเพียว
เออ
สวยสง่าเลอค่าดูกุยกลาย
เออ
เธอไม่ชอบผู้ชายเธอขี้เดียด เธอให้เกียรติแต่หัวโปกที่โขกให้
เนี่ย
เป็นหัวโปกหน้าหวานจะเป็นกำลังใจ
ถูกต้อง
ถ้าอีไหนโขกให้เอาไปเลยใบนา
เอ้ยสาวโยโกจากศิลปินพุทธไทยยับหนีบัดนี้มาเจ้า
มาทางพี่มาทางพี่
ฟ้าวฟ้าวเร็วๆลิงเวลาเขามาสิสามทุ่มก่อน
สวัสดีค่ะ อีสานหมอลำท้องแปนค่ะ
ฮะ
หมอลำ
โอ้ยเห็นบอกไหมเนี่ย
อย่ามาท้องแปนถอเบิ้งคือท้องเกนี่แม่คือท้องซุปไป
กระท้องแปนในหลีล่ะบ่มีท้องพ่อเสียนมันแปนมิลลินมันให้ผู้ชายเหมิด
จำน้ำตอนโควิด
รายงานตัวดีๆจะมาเอาพุ่นมาใส่
อีสานอัศราพันธ์ค่ะ
อัชราพันธ์
บันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตเปิดประมาณกัง โอ้แล้วนอโอ้โหหัวใจคนจะขวัญใจแฟน
ยับหนีบัดนี้มาบัดนี้
เยอะมันลงบ่ได้นะ
มาพ่ออภิรดี
โอ้ยทุจ้า ขอบคุณฉายาด้วยค่ะตลกสาวที่สวยที่สุดในวงการ
ครับผม
ลูกกบลูกอีสานขวัญใจแฟนเพ่ค่ะ
สวดสวดอย่าไปใหญ่โอ้ยนมมาใหญ่แต่เราปอบมึงเลย
นางเอกสาวชุดอาบตุ๊บ
ได้จะเฝ้าให้เฝ้าว่ามึงก็ตั้งรักก่อนไอ้ปอบดีก็ได้
เขาก็มีฉายาคือ
เอาศิลปะนิพนธ์ครับน้องตุ๊บตับครับเอาเชิญละ
ค่ะ ตลกสาวชุดอาบตุ๊บตับไก่ท้องขน้องศิลป์อินตาทยราชเอาขึ้นไปพูด
มึงไงเบาไหม
นามสกุลเพิ่นต้น
นามสกุลเพิ่นเอานามสกุลให้แม่ละเอาไหม
ค่ะ ตุ๊บตับเพชรลำเพิ่นค่ะ
กูจะสนไปนี่เดี๋ยวเอาไหมให้เบาไหม
ตุ๊บตับขวัญใจแฟนๆสวัสดีค่ะ
สวดสวดไปป่ะนี่ขอบคุณครับพี่น้องครับ
เหลืออีกผู้หนึ่ง
ผู้ขาศิลปินแห่งชาติทวีวันดำเนิน
เดี๋ยว
แม่โตแท้อยู่บอก
บิ๊กบิ๊ก
วีวีเอาเงิน
โอ้ย
วีได้เงิน
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
พี่
เลยแล้ว
โอ้ย
ทวีวันแม่คือแขวหลายแท้กูอยากพาไปบอระบือไปขุดมันเผานี่
อีหาจะลวงหลายกล่องน้ำบ่ท่าน
ขอบคุณเด้อหล่าเด้อที่เมตตาเม
ไปเฮ็ดหยังมากคนตามาโปงคือหมอยเถอะ
เอาไหมเอาไหมรายงานตัวไหมละ
ค่ะบิกกี้สีหน้านวลค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีนามสกุลตัว
ฮะ
นามสกุลไง
บิกกี้สีหน้านวลขวัญใจแฟนค่ะ
สวดสวดไปป่ะนี่
เอาเบิร์ดแล้วบอก
เมื่อเราได้ป่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขาดผู้หนึ่ง
ผู้ใด
ผู้ใด
หัวหน้าผู้นำทีมงาน
เอามาน้ำหมูอยู่
เรามาน้ำโมอยู่ติ
ป๊า ดขอพยากเบ้า
เอามาปาดออกสาวเถอะ
ก็ทีไรหาดไปเบิ้ลไหลก็จูบกันปฏิอยากจูบเขาหรือไรบุ
มันเป็นซะไหน
เป็นแต่
ผมสีน้ำผ้าพี่น้องไปเมืองหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานสร้างสรรค์หลาย อี พี ไม่ว่าจะเป็น อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง อี พี ที่สามสร้างสรรค์เพื่อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำกับพระเอกหนุ่มคนนี้ครับจากพระเอกหนุ่มจากเมืองเจ้าพ่อพญาแลเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแมนจักรพันธ์ครับ
ในบทเพลงที่มีชื่อว่าสะอ่อนอีสานค่ะ